ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Aconatic และสามารถติดตามเราได้ทางทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
จะหน้าร้อนหน้าหนาวหรือหน้าฝนแต่ยังไงบ้านเราก็ร้อนอยู่ดี ตอนอยากดื่มอะไรเย็นๆเราก็มักจะเติมน้ำแข็งตลอดเวลา วันนี้เรามีไอเทมเด็ดมานำเสนอกับ Aconatic ICE Maker เครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ รุ่น เอ เอ็น ไอ ซี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร กำลังไฟ หนึ่งร้อยสิบสอง วัตต์ ที่สามารถทำน้ำแข็งได้อย่างรวดเร็วเพียงแค่ หกถึงสิบ นาทีเท่านั้นเอง เข้ามาในเครื่องขนาดเล็กทำให้การจัดวางไม่กินพื้นที่ ดีไซน์เงางาม เฉดสีแดงดุดัน แข็งแรง เรียบหรู แล้วเหมาะกับการใช้งานที่ไหนบ้าง ถ้านำไปใช้ในออฟฟิศอันนี้ดี ขอแนะนำเลยค่ะ ชาวออฟฟิศจะได้มีน้ำแข็งกินได้ตลอดทั้งวันเลย ด้านบนเครื่องจะเป็นฝาพลาสติกสีทึบ มีแผงควบคุมเป็นแบบทัชแพด ทันสมัยใช้งานง่าย มาพร้อมกับสารทำความเย็นธรรมชาติ อาร์ หกร้อย เอ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ถัดมานะคะจะเป็นถาดรองเก็บน้ำแข็ง เก็บน้ำแข็งได้ถึง เจ็ดสิบ ก้อนโดยประมาณ ทำน้ำแข็งได้ เก้า ก้อน ภายในเวลา หกถึงสิบ นาที ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิน้ำและอุณหภูมิรอบเครื่องด้วยนะคะ อีกอย่างเขามาพร้อมที่ตักน้ำแข็งมาให้ด้วยค่ะ และสุดท้ายจะเป็นช่องใส่น้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร วิธีการใช้งานเราจะเติมน้ำลงไปในถังเข้าไปให้พอดีกับขีดนี้ค่ะ จากนั้นกดปุ่มเปิด และกดเลือกทำน้ำแข็งได้ สอง ขนาด เล็กหรือใหญ่ เมนูการใช้งานเป็นภาษาอังกฤษ มีรูปไอคอนให้ดูง่าย ไม่ยุ่งยาก ใช้งานสะดวกมากๆค่ะ เขาเป็นระบบการทำงานอัตโนมัติ มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับการทำงาน คอยเตือนเมื่อน้ำหมด หรือตะกร้าน้ำแข็งเต็ม ไม่ต้องคอยเฝ้าให้เสียเวลาเลยค่ะ รอประมาณ หกถึงสิบ นาที เราก็จะได้น้ำแข็งรอบแรกออกมาค่ะ ตรงจุดที่เราใช้ทำน้ำแข็งเนี่ย เราจะทำได้ถึง เก้า ก้อนต่อรอบเลยนะคะ ทำให้สามารถทำน้ำแข็งได้ถึง สิบถึงสิบสอง กิโลกรัมต่อวันเลยค่ะ ลักษณะน้ำแข็งที่ได้นะคะ มีรูปทรงกระบอกคล้ายกระสุนมนๆ ขนาดกำลังพอดี เนื้อละเอียด เหมาะกับการใส่เครื่องดื่มในหน้าร้อนแบบนี้มากเลยค่ะ แนะนำอีกจุดนะคะ ถ้าใช้น้ำเย็นเราจะสามารถทำน้ำแข็งได้เร็วขึ้นอีกด้วยค่ะ หลังจากใช้เสร็จแล้วนะคะ สามารถระบายน้ำออกทางนี้ได้ด้วยค่ะ สรุปเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ Aconatic ฟ้าแนะนำว่าดี ควรซื้อติดบ้านไว้ค่ะ ทำน้ำแข็งได้รวดเร็วกว่าการแช่ในตู้เย็นมากๆ มั่นใจได้ว่าน้ำแข็งสะอาดแน่นอน เคลื่อนย้ายง่าย ปาร์ตี้หรือเอาไปแคมปิ้งก็ยังไหวค่ะ ข้อสังเกต น้ำแข็งจะมีขนาดเล็กกว่าร้านสะดวกซื้อ อาจจะต้องเสียเวลาเปิดฝาดูน้ำแข็งเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าฝาครอบของเราเป็นแบบทึบค่ะ แต่ได้น้ำแข็งที่มีคุณภาพสะอาดปลอดภัยแน่นอน แค่มีเจ้าตัวทำน้ำแข็งอัตโนมัติ Aconatic รุ่น เอ เอ็น ไอ ซี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง เราก็ได้น้ำแข็งที่สะอาด ทำได้รวดเร็ว ทันใจ แถมไม่ขาดตอนอีกด้วย ซื้อไปใช้คุ้มค่าแน่นอน สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปซื้อใน description ด้านล่างได้เลยนะคะ ครั้งหน้าอยากให้เรารีวิวอะไร คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Aconatic ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ